ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ กาญจนาภิเษก โรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา ตั้งอยู่ที่อาคารนิ่มละไม้ โดยมีคุณครูนิตยายีรัน เป็นเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ คุณครูพรณภาคิดคล่อง เป็นเจ้าหน้าที่ห้องอัจฉริยภาพ และคุณครูเอกชัยจันทร์ภักดี เป็นเจ้าหน้าที่ห้องคอมพิวเตอร์ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการผกาสามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา ก่อนเข้าใช้บริการของห้องสมุดในช่วงสถานการณ์นี้ ผู้ใช้บริการทุกคนจะต้องล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อ และลงชื่อเข้าใช้บริการห้องสมุด โดยมีเจ้าหน้าที่ยุวบรรณารักษ์คอยให้บริการที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืน ห้องสมุดโรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา มีมุมต่างๆ เพื่อให้บริการแก่ผู้ใช้บริการอย่างหลากหลาย อาทิเช่น มุมเจ้าฟ้ารักการอ่าน มุมแนะนำหนังสือใหม่ มุมหนังสือความรู้ทั่วไป ซึ่งมีหนังสือตั้งแต่หมวด 000 จนถึงหมวด 900 ซึ่งผู้ใช้บริการสามารถเลือกอ่านหนังสือได้ตามความสนใจ ตามมุมต่างๆของห้องสมุด มุมหนังสือพิมพ์ มุมนวนิยายเรื่องสั้น และมุมสุดท้าย มุมบริการยืมคืน ซึ่งผู้ใช้บริการสามารถยืมหนังสือได้ครั้งละ 3 เล่มต่อสัปดาห์ ห้องอัจฉริยภาพ เป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุด เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนเครือข่ายเท่าทันสื่อ กวีเปล่งประกาย หรือห้องสมุดลูกข่าง โดยมีนางผกาสามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา คณะครู และนักเรียนแกนนำ ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมขยายผลโครงการ โรงเรียนเครือข่ายเท่าทันสื่อ กวีเปล่งประกาย ให้กับนักเรียนโรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว มีการให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะการเท่าทันสื่อ การวิเคราะห์สื่อ และการบูรณาการกับสื่อเทคโนโลยี เพื่อถ่ายทอดความรู้ที่ได้ออกมาเป็นบทกวี และนอกจากนี้ ห้องสมุดก็มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมตามรอยเจ้าฟ้ารักการอ่าน โดยให้นักเรียนเลือกอ่านหนังสือที่ตนเองชอบและสนใจ จากนั้นบันทึกสิ่งที่อ่านลงในสมุดบันทึกรักการอ่าน กิจกรรม CMC สารานุกรมหรรษา เป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการได้เรียนรู้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ นักเรียนสามารถเข้ามาใช้บริการสืบค้นข้อมูล และใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และวิชาการออกแบบเทคโนโลยีสู่นวัตกรรม ห้องสอนออนไลน์จัดตั้งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คุณครูในการจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้จัดตั้งห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก โรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา ที่ทำให้นักเรียนทุกคนได้มีแหล่งการเรียนรู้ในการค้นคว้าหาความรู้ได้อย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิต